ตัวนี้ตอบโจทย์ตอบโจทย์จริง ๆ ค่ะ เราไปตามจริง ๆ เราเห็นที่มันขึ้นมาในหน้าฟีดนะ เราก็เลยอยากรู้ว่ามันคืออะไร เราก็เลยลองไปดูในแต่ละคนที่รีวิวนะคะ ที่เขาบอกว่าตัวเนี้ยมันจะช่วย burn แล้วตอนในตอนนอนน่ะ แล้วก็ช่วยขับถ่ายให้มันดีขึ้นน่ะ เออ ตัวนี้มันช่วยขับถ่ายให้ดีขึ้นจริง ๆ คือเราอะเป็นคนถ่ายยากนะ แล้วก็เอ่อมีปัญหาเรื่องนี้มาโดยตลอดเลย พอเราได้กินตัวนี้มา มันก็ทำให้เรารู้สึกดูบางลงขึ้นน่ะ จากตัวที่เรามันหนาๆ ออกกำลังกายยังไงมันก็ไม่ค่อยลง อันนี้เรากินจริง ๆ นะเธอ ดูสิ อันนี้กล่องที่สองนะหนึ่งซองเขามีหนึ่งสิบเม็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าเออ มันมีมันมีสิบเม็ดก็คือกินก่อนนอนวันละสองเม็ดนะคะ แล้วก็จะมาดูผลลัพธ์กัน เดี๋ยวเราให้ดู before กับ after นะ